ค่ะ โอ้ยดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้โอ้ยเน้นเน้นนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับปุย Channel ด้วยนะคะ ช่องของเซียนเทพที่เขาจะชอบเล่นกันอย่างนะคะวันนี้ <laughs> น้องเติมไป 5,000 บาทนะคะทุกคนเติมไป 5,000 บาทเลยนะคะ bet แรกเราจะอยู่ที่ 50 บาทนะคะถ้า 50 บาทนี่คือซื้อ future มันจะอยู่ที่ 3,750 นะคะ 3,750 มาเราปรับ bet กันหน่อยดีกว่า แล้วก็คือ 80 นะคะ 80 ถ้าซื้อ future หู6,000 6,000 มันก็เกินงบเนาะเกินงบอ่ะถ้าเป็น 70 บาท 70 บาทนะคะ อยู่ที่ 5,200 เอ้า เอา <laughs> เอาปรับ bet เป็นที่ 60 นะคะ ก็คือซื้อไปเลยจ้า future นะคะ 400 เอ้ย 400 อะไรวะ 4,500 นะคะ เอา เอาเอา <laughs> ยังไงจ๊ะ ยังไง ยังไงซื้อ future ไปนะคะ ยังไงจ๊ะหมุนฟรี10รอบนะคะ หมุนฟรีอะไรเอ่ย ฉันซื้อปลาจ้ะอุ้ยมันเริ่มต้นที่คูณ8เลยนะคะทุกคน มันเริ่มต้นที่คูณ8เลยนะ ยังไงจ๊ะ เออ นี่ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ ยังไง ดูซิ ดูซิว่าหมุนฟรีเนี่ย10รอบเนี่ยเราจะได้เงินคืนเท่าไหร่ เราจะได้เงินคืนไหม <laughs> เราจะได้เงินคืนไหม จะไม่บอกชื่อเว็บจนกว่าเราจะได้เงินคืน <laughs> ยังไงจ๊ะ ยังไง เฮ้ย scatter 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 มาไหม ยังไงจ๊ะ ยังไง ฟรีในฟรีหรือเปล่า โอ้โห ข้างบน ข้างบนก็คือจะได้แล้วนะ ข้างบนก็คือจะได้แล้วนะ ยังไงจ๊ะ เหลือหมุนฟรีแค่รอบเดียวนะ เฮ้ย คูณ16คูณ16วายเชื่อมอีกแล้ว ยังไง อู้หูดอกนี้46,000ค่ะทุกคน46,000ยังไงจ๊ะ ยังไงเงินรางวัลรวม super mega นะคะ อยู่ที่ 4,700 เอ้ย 4,000 47,400 บาทนะคะ 47,400 บาท โอ้โหเงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ 47,640 บาทนะคะทุกคน โอ้โหดอกนี้เน้นๆจริงๆ ไม่ใช่แค่ได้คืนนะคะ เราได้กำไรมาเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เราก็ปรับ bet ไปเลย ปรับ bet ไปเลยจ้าสูงสุดไปเลย คนเทพคนเทพๆเขาเล่นกันแบบนี้ค่ะ คนเทพๆเขาเล่นกันแบบนี้ ก็ bet ไปเลย2,000 10หมุน ถ้ามันขาดทุนอ่ะค่อยหยุด <laughs> โอ้ยโอ้ยยังไง คูณ16 10โอ้โหคูณถึง16เลยนะคะทุกคน คูณถึง16เลยนะ 41,400 บาท โอ้โหได้เยอะจริงๆ ได้เยอะจริงๆนะคะรอบนี้ รอบนี้ โอ้โหยังไง ยังไง ยังไง จะแสนนึงแล้วนะ จะแสนนึงแล้วนะ เออ เออ เขาอีก เขาอีก ขอเป็นแสน โอ้โหวายมาวายมาไม่ทันเชื่อม ยังไงจ๊ะ ยังไง รอบนี้นะได้เงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่40,000เลยนะคะทุกคน40,000เลยนะจ๊ะ โอ้โหปรับ bet เยอะก็ได้เยอะนะคะทุกคน ปรับ bet เยอะก็ได้เยอะ เราใจปุ๊บอะยังไงเว็บก็ให้ ยังไงเว็บก็ให้นะคะสำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่าวันนี้น้องเล่นเป็นมาโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงยังไงดอกนี้อุ้ยดอกนี้ดอกนี้โอ้โหเขาต้องมีร้องโอ้กำลังแหละ super mega นะคะอยู่ที่150,000 บาท 150,000 บาทโอ้โหยังไงจ๊ะยังไง มามาเออรอบนี้ได้1,200ยังไงเออ2,000 4,000ละเออนี่เขาอีกวายเชื่อมอีกแล้ววายเชื่อมอีกแล้วยังไงจ๊ะยังไงยังไงโอ้โหโอ้โหก็คือใจเสียไปแล้วเว็บอะ super mega นะคะอยู่ที่ 144,400 บาทเนี่ยค่ะโอ้โหวันนี้เขาเน้นๆจริงๆตอนนี้คือได้มา300,000กว่าแล้วนะคะทุกคน300,000กว่าแล้วนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่าวันนี้น้องเล่นเว็บไหนนะจ๊ะน้องเล่นวินชัวร์168เหมือนเดิมค่ะโอ้โหดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้โอ้ยเน้นๆนะจ๊ะ200,000กว่าเลยนะคะทุกคน200,000กว่าหมดแต่ฝอยโอ้ยยังไม่ทันบอกเลยว่าเล่นเว็บไหนวินชัวร์168นะคะวินชัวร์168วันนี้มีเครดิตฟรีมาแจกอีกแล้วด้วยอยากจะบอกในเม้นต์นะคะในคำอธิบายนะคะเดี๋ยวน้องปักหมุดไว้ให้เลยนะจ๊ะสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe ถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ